มาจ้ะพี่น้องคะ มาเอาอัน กล้าไม้ยูคารอบสองเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแนวอุ้ยงามคักงามแน่พุ่นน่ะเอ้ย ขายดีขายดีเด้อพี่น้องเด้อฝนตกฝนลงแล้ว เบิ่งแนวงามหลาย กายูคาอันหมูนี่ธรรมดานี่ล่ะพี่น้องจ๋านี่หมูนี่เป็นเอ่อกาธรรมดา เฮามีทุนซ้ำนี่เฮาก็เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ไม่ต้องเอาแพงดอกเอาตามกำลังของเฮาเด้อ อันนี้เอาไปเบิ่งว่ามันสิเหลือขนาดใดต้องได้มาเอาอีกจักรอบหนึ่ง พอดีฝนตกใส่ให้พอดี โอ้เลี้ยงอย่างดี มาเอาเด้อจ้ะอันนี้เฮาเฮาเอิ้นอีหยังนี่เอิ้นเอิ้นหม่องที่เฮาสิมาเอานี่แหม
น้องหวา
อยู่หนองหวาอยู่เส้น พุทไธสง
บุรีรัมย์พุทธสงฆ์
อ่าพุทไธสง สิเข้า
เมือง
คูเมืองเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้นกล้าเบิ่งเพิ่นเฮ็ดไว้เด้อพี่น้องต้นละบาทบ่แพงเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งแน่พุ่น เพิ่นทั้งแจกทั้งแถมพร้อมพุ่นแล้ว เบิ่งแน่มีหลายอันหลายอย่างเด้อพี่น้องเด้องามคักงามแน่พุ่นเพิ่นเฮ็ดไว้ถ้าพี่น้อง มาเอา
แถม
ว่าได้ก็จ้ะ
ยังไม่ทันได้ยกโปรแกรมหรอก
บ่ทันได้ยกตัวเดียว <laughs> จำไว้เด้อกูมาเอาเที่ยหนึงแล้ว
ไอ้หมอนั่นถามแล้วนะ ถามมายกโปรแกรมนึงเลยมาบอก
ยัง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  บ่แพงเด้อพี่น้องเด้อต้นละบาทเด้อพี่น้องอันกำลังงามๆนี่แหม เด้อเบิ่งแน่อุ้ย ไปปลูกฝนก็กำลังลงพี่น้องเบิ่งแน่ จักหน่อยก็ใส่ปุ๋ยนี่ก็แหลขึ้นมาเลยล่ะพี่น้องจ้ะ พันธุ์กล้ายูคา อันพันธุ์ดั้งเดิมเฮาพันธุ์ธรรมดาเฮานี่ล่ะพี่น้องจ้า แต่ละมื้อนี่เพิ่นส่งมื้อละหลายหมื่นต้นอยู่เด้พี่น้องเฮ็ดผลิตนำก็บ่ทันพุ่น งามคักงามแน่เบิ่งพามาชม อันนี้เพิ่นบ่ทันได้แพ็คเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพุ่นน่ะ อุ้ยมางามแต่พี่น้อง เฮ็ดเกษตรเฮ็ดถูกทางก็รวยเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง เฮ็ดถูกทางเพิ่นก็รวยเด้อพี่น้องเพิ่นสิอยู่ข้างทางนี่ล่ะ เส้นพุทไธสง พุทไธสงคูเมืองสิฮอดคูเมืองนี่ของบุรีรัมย์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากไว้คันผู้ใดอยากได้กาพันกาอยู่ค่าละราคาถือก็มาจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี เด้อพี่น้องเด้อย่านได้มาเอาอีกรอบหนึงอยู่เพราะว่าเดาบ่ถือว่ามันสิเบิดเท่าใด โอ้แดดก็ร้อนเหลือเกิน
เท่าไหร่ยก
ยุคที่ไหน
อยู่เดียวมึงนี่ดิ
จะสูง
สองกับตัวพันพันละสองเลยสิ
สามไปเลยเอา
เออ
เออ แถมมาโลดเป็นหยังว่าสิมาอีกรอบหนึงอยู่อ่ะ อันนี้เพิ่นโตแถมให้เด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้รวยล่ะการยูคาน่ะนะคนปลูกหลาย อ่าขอบคุณ เอฟ ซี บัดนี้สิจ่ายเงินเพิ่นเด้อบาดนี้พี่น้อง